อ่ะฟลุ๊คกระแสรายการแรงมากยังไงบ้างคะ
ค่ะขอบคุณ ก็ต้องบอกว่าดีใจมากๆว่า feedback ดีก็ดีใจกับแทนน้องนาราด้วยค่ะมันตั้งใจทำมา
ด่าจริงโกรธจริงอะไรไหม
คือตอนแรกหนูคิดว่าก็เออรับเพราะว่าเชียร์ขอแล้วอย่างหนึ่งเราก็อยากแต่งตัวสนุกๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองรับดูแล้วก็ไม่คิดว่ามันจะจริงจังถึงขั้นแบบ เป็นการแบบทะเลาะกันจริงๆซึ่ง EP 1 EP 2ฟุกว่ายังไม่ได้แบบขนาดนั้นแต่หลังจากเนี้ยมันโกรธจริงๆแล้วฟุกก็รู้สึกว่าฟุกก็เอาใจลงไปเล่นจริงๆกลับบ้านมาก็ยังออกไม่ได้ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
เห็นบางทีมเขาเห็นเราบอกว่าบางทีมเขามีโกงมีอะไรกันด้วยจริงไหม
คือพอรายการมันเป็นรายการชั้นต่ำอะค่ะมัน
ไม่
หมายถึงว่ามันไม่มีกฎรูชีตไม่มีแบบกลางกระดาษว่าห้ามทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นอะกระเทยคนไหนอยากทำอะไรก็ทำ
เออ
ซึ่งมันก็มีการโกงกันเพราะเราอะทำตามกติกาของรายการครับ
แล้ว EP อื่นเราจะเอาคืนเขายังไงบ้าง
คือจริงไม่มี EP ไหนเอาคืนเลยคือเราตั้งใจทำตามกติกาทุกอย่างเราก็ ทำตามสิ่งที่เราคิดว่าเราทำให้กับเด็กๆได้แล้วก็ตั้งใจทุกแคมเปญทุก EP เลยค่ะ
พอกัน
ถ่ายมา 6 EP แล้วมันก็ฟาดกันในแต่ละ EP แต่แค่มันยังไม่ได้ on air
ใช่ใช่ค่ะคือฟาดกันจริงๆแล้วก็คือตอนแข่งอ่ะโอเคเรายังรักกันแต่ถึงเวลาที่มันต้องตัดสินหรือแบบว่าที่เราต้องคุยกันจริงๆอ่ะมันโกรธจริงๆว่าแบบทุกทีมก็อยากให้ทีมตัวเองชนะแต่เมื่อผลมันออกมาแล้วว่าเราแพ้เราก็รู้สึกว่าแบบ เราต้องชนะหรือเปล่าแล้วก็คิดจริงๆโกรธจริงๆแล้วเขาก็แบบตัดเด็กเราจริงๆเราตัดเด็กเขาจริงๆมันมีการโกรธจริงๆค่ะเพราะว่าทุกคนก็มีความอีโก้ของตัวเองว่าฉันก็เก่งฉันไม่ควรแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากฝั่งนั้นเขาก็แบบการละครเก่งอีกทีมหนึ่งเราเป็นยังไงเราคิดว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ คือหนูอะไม่ได้เล่นอะไรเลยคือหนูเอาความจริงอย่างเดียวความจริงล้วนๆแบบว่ามีอะไรก็ให้เท่านั้น
เออ
ให้ตามจริงไม่เคยเล่นเกมตามอีนาราเลยไม่เคยให้มันมาปั่นหัวได้แต่ทุกคนอะให้มันจูงจมูกเวลามีปัญหาอะไรกันเนี่ยหนูก็จะดูเป็นแบบว่าอุ๊ยเด็กที่สุดโดนแกล้งที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ในบาง
แล้วเนี่ย
EP ที่มันออกไปแล้วอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเราไม่ได้ไปถามเขาเรื่องกฎเกณฑ์บางอย่างที่มันไม่มี
ค่ะ
แต่ใน EP หลังๆเนี่ยเรามีแบบถามเราว่า
ไม่มีค่ะหนูว่าเป็นเรื่องของมารยาทเพราะว่าคือพอทีมงานบอกมาแล้วว่ามีชุดให้เราไม่ได้จำเป็นว่าจะขอชุดไปเองเพราะเขามีชุดให้ทุกทีมเพราะฉะนั้นเราก็ทำตามกฎกติกาของรายการครับมันเป็นมารยาทของที่ทุกคนต้องรู้อยู่แล้ว
EP ที่ on air EP นี้สนุกไหมฮะ
EP 3นี้คิดว่าสนุกมากเพราะว่าจีก็มาบอกว่าตรวจแล้วนะสนุกมากแล้วมันอ่ะตั้งใจตัดให้ทีมหนูดูเป็นคนแบบด่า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 แต่ความเป็นจริงตอนแข่งกันจริงๆอ่ะทีมหนูเนี่ยเรียบร้อยสุดเงียบที่สุดเลยเพราะมีแต่ผู้ใหญ่มีแต่คนแก่หมดเลย
mentor คนไหนที่แบบว่าเราหมั่นไส้สุดๆเลย
หุยไม่อยาก spoil เลยจริงๆหมั่นไส้ทุกคนเลยค่ะเพราะว่าไม่มีใครแบบเอ็นดูแล้วก็มีความเป็นพี่น้องเลยทุกคนเหี้ยหมด จริงๆไม่มีใครไว้หน้าเลยจะต่อให้บางทีอ่ะบาง
ไม่มีใครไว้หน้าใครเลยเนาะ
EP เลิกเสร็จแล้วอ่ะแยกย้ายแม้แต่ไม่มองเลย EP ต่อไปมานั่งติดกันแต่ไม่มองหน้ากันเลยอ่ะ
อย่างพี่จันแบบเนี้ยเห็นที่เราบอกว่าออกจริงๆพอในเกมเป็นยังไงบ้าง
คือพี่จันอ่ะเขาพูดน้อยเพราะว่าพอมาอยู่กับกระเทยอ่ะเขาพูดไม่ทันแต่เวลาเขาพูดออกมาทีนึงอ่ะโอ้โหกระเทยก็หงายหลังกันหมดนะคะ
ไวรัสแม่มึงสิเป็นยังไงบ้าง
ใช่แม่มึงสิคือตอนที่หนูนั่งอยู่หนูตกใจมากอุ๊ยดีนะไม่ใช่กูดีเป็นพี่โมก็เคลียร์กันเองนะคะไม่เกี่ยวด้วย
แต่ถ้าเราเจอช็อตนั้นเราจะสวนไหม
ก็สวนค่ะเพราะว่าไม่รู้สิหนูไม่นับนะใครเป็นหนูเป็นสายฝอมีแค่ไอกับยูไม่มีแม่ลูกพี่น้องไม่มีนะคะ
อ่ะ EP ต่อไปเราเดินเกมยังไงบ้างทีมเรา
อีต่อไปก็ต้องบอกว่าตั้งใจทำมากแล้วก็ เจอกันในห้องดำนะคะ
เออ
เอ้ย
เฮ้ย ตัดเป็นตัดเลยเหรอ
หนูตัดหมดค่ะใครเข้ามาหนูตัดหมดไม่ไว้ใครทั้งนั้น
ไม่ไว้หน้าเหรอ
แล้วอย่างล่าสุดเลยที่ตอนแรกมันมีข่าวว่ารอบ final ที่จะเป็นที่
MGI Hall
MGI Hall แต่ก็เปลี่ยนมา
อ่า
เปลี่ยนเป็นยู
เออตอนแรกหนูก็ตกใจกลับไปกลับมาคือตอนนี้ก็เป็นยูเนียนฮอลล์หนูก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องราวอ่ะคืออะไรแต่ว่าจริงๆจัดที่ไหนก็ได้แล้วแต่น้องนาราเขา
มันมีดราม่าอยู่อะไรเงี้ย
โปรดิวเซอร์จัดการครีเอทีฟได้เลยก็เราก็มีหน้าที่แค่แบบไปทำโชว์แล้วก็ทำให้เด็กเราชนะเฉยๆครับ
อ๋อเรายังไม่ได้มีการสอบถามกับนาราใช่ไหม
ไม่กล้าถามไม่รู้ว่ามันมีเรื่องทุกวันอ่ะไม่รู้เดี๋ยวเรื่องนั้นเรื่องนี้เหนื่อยถ้าถามไปก็ต้องย้อนไปตั้งแต่เรื่องแรกยันเรื่องสองมีเรื่องทุกวันเด็กคนนี้
หลายคนอยากเห็นรอบ final กับ costume เราแก๊งเรา
ต้องบอกว่าทีมหนูเนี่ย คิดมาดีมากเป็นฝอมีความตรงกับโจทย์ของลูกค้าด้วยแล้วก็โชว์อลังการแล้วทีมอื่นอาจจะติดเล่นติดไวรัลอะไรไม่รู้แต่หนูเน้นแพงค่ะ
แต่ไม่ได้มีไอ้ที่เปลี่ยนสถานที่ไม่ได้มีปัญหากับพี่ณวัฒน์ใช่ไหม
ไม่มีปัญหาเอ้ยหนูไม่ทราบนี่หนูไม่ทราบจริงแต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะคะไม่น่ามีปัญหาถ้ามีต้องมีคนโพสอะไรแล้วค่ะ
พอเปลี่ยนสถานที่เราคิดยังไงในฐานะที่เราเป็น mentor
คือหนูอะก็ตกใจที่ตอนแรกเอ้ยไป MGI อุ้ยไปได้ไงเนาะแล้วแค่นาราแบบไปอยู่ไป MGI ได้ไงอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจกับน้องด้วยเพราะว่าเขาเหมือนก็เหมือนแบบ support น้องแต่ล่าสุดเปลี่ยนเป็น ก็ที่ไหนก็ที่นั่นแหละค่ะหนูไม่รู้ว่าคืออะไรแต่คิดว่าถ้ามีปัญหาจริงคงเห็น story ส้มแต่ตอนนี้ยังไม่เห็น
อย่าง Final Walk Final Walk เรามีวิธีเดินเกมให้เด็กเรายังไง
จริงๆ Final Walk เนี่ยเราบอกเลยว่าเราคือนางแบบโจทย์ของเราเลยคือนางแบบ present ตัวเองตั้งใจทำแคมเปญสุดท้ายที่จะถ่ายในวันที่ 7 กุมภาพันธ์นี้ค่ะแคมเปญสุดท้ายเราก็ ตั้งใจวัน final คือเราคือนางแบบโชว์ศักยภาพการเดินแบบทุกอย่างทั้ง mentor แล้วก็ตัวลูกทีมด้วย
แต่คนที่เดิน final walk ของเรายังพูดไม่ได้ใช่ไหม
พูดไม่ได้ค่ะอาจจะมีมากกว่าหนึ่ง
อุ้ยแต่ก็คือสุดแล้ว
สุดแล้วค่ะตอนนี้สุดแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมีถ่ายแคมเปญที่จะเป็นแคมเปญประกาศวันนั้นว่าใครจะชนะอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
อ่ะฝาก Final Walk หน่อย
ค่ะก็ยังไงฝากทุกคนนะคะไปซื้อบัตรกันเยอะทุกคนค่ะน้องนาราตั้งใจทำมากแล้วก็ mentor ทุกคนเนี่ยตั้งใจมากๆอยากให้ทุกคนไปรับมีมไปเอามีมไปถ่ายเชื่อไหมว่าใครไปก็ตามเนี่ยถ่ายคลิปดังหมดไปเถอะทุกคนค่ะบัตรแค่999 บาทมาเจอกันเยอะๆนะคะ
อ่ะถามถึงสถานการณ์บ้านยักษ์หน่อย
พวกเขาถามอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ที่พี่โมย้ายออกจากบ้าน
อ๋อ
จริงๆเป็นเพราะ
คือจริงๆอ่ะคือต้องบอกก่อนว่าบ้านยักษ์มันคนเยอะมากแล้วทีเนี้ยห้องมันไม่ได้พอขนาดนั้นแต่ว่าห้องพี่โมที่ย้ายออกเพราะว่าหนึ่งพี่โมอ่ะพาทีมงานจากขอนแก่นมาด้วยแล้วเขาก็ไปเช่าบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่แล้วซึ่งมันมีห้องว่างพี่โมก็รู้สึกว่าอยากจะย้ายไปอยู่กับทีมงานตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่แค่แบบ
ดาว
มันไม่ได้จังหวะสักที
แต่เราก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทะเลาะกับนาราใช่ไหม
ไม่ทะเลาะกันจนมีเรื่องโจรขโมยของอะค่ะก็เลยแบบย้ายเลยเดียวกันจะได้แบบทีเดียวเลยเพราะว่าเหมือนก็ลังเลอยู่ตั้งนานเพราะว่าเขาอยากอยู่กับทีมงานของเขาด้วยแต่จริงๆไม่มีปัญหาเลย
มีไหม อ๋อก็เป็นเพราะเหตุผลนี้ด้วย
ใช่เมื่อวานพี่โมก็มาทำส้มตำที่บ้านค่ะไม่มีอะไรกัน
แต่ก็คือแค่ย้ายไปแต่ว่าระหว่างมันก็มาอยู่บ้านยักษ์เหมือนเดิม
มาอยู่มาเล่นปกติเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วคดีเรื่องโจรขึ้นบ้านตอนนี้เคลียร์เป็น
คิดว่านารารอขึ้นศาลเพราะว่ามันมีอีกเรื่องหนึ่งที่น้องยังไม่ยอมรับที่ว่าเรื่องเงินล้านหนึ่งยังไม่ยอมรับค่ะใช่น่าจะต้องไปสู้ในศาล
ค่ะมันก่อนเห็นบล็อกที่เพื่อนเขาเชียร์เราแบบให้กลับมาดีกันแล้วกลับมา
อ่า
อ๋อ
ตกลงแบบ
เขาบอกออกจาก comfort zone แล้วแต่ว่ายังไม่ออก
กับมันเหรอคะ
move on แหละใช่
ใช่
ไม่มี ค่ะก็คือยังทำงานด้วยกันเพราะว่าเปิดบริษัทด้วยกันเป็น
move on แล้ว
partner กันยังต้องเจอกันอาทิตย์ละ2 วันอยู่แค่นั้นเองไม่นอกนั้นไม่มีเรื่องส่วนตัวเลย
แต่สถานะก็คือ
ก็คือใน2 วันเวลาเจอกันเราก็จะพยายามหาคอนเทนต์อะไรเยอะๆเพราะว่าหนึ่งมันได้ engage ด้วยสองลูกค้าเข้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะอาทิตย์หนึ่งเรามีเวลาแค่2 วันเพราะฉะนั้นเวลาเจอก็จะแบบมีคอนเทนต์เล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริง ๆ ไม่ได้คุยเลยส่วนตัวกันเลยครับ
แต่ที่ช็อตที่แบบเฮ้ยจับมือกันแล้วจะกลับมาดีกันนั่นคือเป็นแฟนกันเหมือนเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่มีไม่มีนะคะไม่มีเพราะว่าเขาก็มีคนคุยแล้วหนูก็มีคนคุยหมายถึงว่า ก็เป็นช่วงที่เราต้องไปเติบโตของตัวเองแต่แค่ยังมีธุรกิจที่ต้องทำร่วมกันอยู่
มันยังในรายการมันเดี๋ยวก็ด่าว่าเราอ่อม เพราะว่ามันเป็น background อยู่ข้างหลังคอยช่วย
คือจะบอกนะว่า อันเนี้ยตอแหละ ทุกทีมอ่ะเอาทีมงานมาช่วยเป็น20คนทีมตูนเอตูนโมอ่ะ20คนนะทีมงานเบื้องหลังที่มาคอยจัดแจงทำนั่นทำนี่ทีมมาเดี่ยวก็มีทุกทีมมีผู้ช่วยหมดอย่ามาตอแหลว่ามีทีมหนูทีมเดียวหนูว่ามีมันคนเดียวกับผู้ช่วยหนึ่งคน
ไม่เขา
แต่ทีม
แล้วทีมเราน้อยที่สุดที่หลังบ้านนะ
ใช่แต่ทีมอื่นเป็น10 20คนนะ
แต่มันก็ support เราดี
ใช่ค่ะ support หมดทุกอย่างคือชีอยากสนุกแล้วชีก็แบบมาช่วยเพราะต้องบอกว่าหนูไม่ได้ taste ดีขนาดนั้นชีก็จะแบบมาดูภาพรวมให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอกาสมันจะมีกลับมา return ที่ความสัมพันธ์
ณตอนเนี้ยยังพูดได้ว่าไม่มีเร็วๆนี้ก็ยังไม่มีแต่ว่าหนูไม่รู้ว่า5 ปี10 ปีอะไรอยู่ไม่รู้แต่ตอนเนี้ยถ้าถามณตอนนี้เลยยังไม่มีค่ะ
แต่ความสัมพันธ์ก็คือแบบเพื่อน
เป็นเพื่อนจริงๆแล้วก็เป็น partner ที่ทำธุรกิจร่วมกัน
ขออีกเรื่องหนึ่งโยชิเครียดไหมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
โยชิ
สีหน้า สีหน้าเขาเครียดไหม
ใครนะคะ
กับโยชิที่มันมีข่าวดราม่าว่ามีปัญหากับพันรักแมว
กับ โย อ๋อหนูก็เอ๊ะโยชิมีข่าวเลยว่าอ๋อคืออันเนี้ยหนูไม่รู้เรื่องเลยว่ามันโกรธกันจริงหรืออะไรแต่หนูว่าตลกอ่ะหมายถึงว่า ไม่น่ามีอะไรนะแต่น่าจะเป็นแบบอาจจะทำอะไรสักอย่างโปรโมท
อ่า
งานโปรโมทธุรกิจหรืออะไรอย่างเพราะว่าน้องทั้งคู่น่ารักมากแล้วด้วย strategy โยชิอะไม่ใช่คนแบบ unfollow คนหรือแชร์ด่าคนเยอะ
เอ อ หลายๆคนตกใจกับ
ไม่ใช่หนูว่าไม่ใช่แน่นอน
หลายๆคนตกใจที่แบบโยชิโพสต์ว่าเลิกเกลียดแมว
ใช่ หนูว่าน่าจะเป็นเรื่องของการโปรโมทหรือการตลาด marketing คนดูอย่าอินมาก เพราะว่าอินมากเนี่ย มันจะไม่มีอะไรอยากจะทำให้ทุกคนดูนะ อะไรเป็นวาไรตี้เนี่ยเรียลิตี้เขาอยากให้ดูบันเทิงดูแล้วเอ้ยเขาทะเลาะกันจริงไหมอะไรไหมไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้น แต่ถ้าซีเรียสมากเนี่ยไม่มีใครทำอะไรให้ดูนะ จะรู้แค่ว่าโยชิกินข้าวข้างถนนแค่นั้นนะผ่านช่องนะ
เออ
ไม่ได้เห็นอะไรแล้วถ้าจะซีเรียสขนาดนั้นน่ะ เออห้ามนะ
อย่างตัวเราเองเห็นข่าวนั้นไหม
ข่าวนี้ใช่ป่ะคะ
ใช่ใช่
เห็นเห็นแต่หนูไม่ใช่ว่าหนูไม่อะไรเลยก็
เราเจอน้องได้ถามไหม
เมื่อกี้เจอแต่ไม่ได้ถาม แต่คิดว่าไม่น่ามีหรอกแหมคนทะเลาะกันเดี๋ยวนี้มันต้องเงียบ
อืม
มาทำให้มันเห็นฮือ
ใช่
คอน
ฮา
ใช่
เทนต์ใช่ไหม
แล้วคอนเทนต์อะไรแบบเนี้ยเก่าแล้วหนูว่านะ
เออ แต่เราก็ร่อนมองว่าเป็นคอนเทนต์
เออคอนเทนต์หนูว่าคอนเทนต์ที่ชีอาจจะต้องโปรโมทงานหรือว่าธุรกิจอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยหนูว่าเป็นอย่างนั้นนะแต่ไปถามเลยเดี๋ยวไปถาม
เขาไม่ตอบ
ได้ค่ะ
โอเคค่
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอแล้วเขาขอไม่ให้สัมภาษณ์
รีแท็กครับทิ้งเลยเดี๋ยวครับ
เอาเขาไม่ให้สัมเหรอคะ
มันได้หลายประเด็น